อะไรเนี่ย พันกว่ากิโลป่ะ
พันกิโล
เนาะ พันกิโลนะเหล้าขวดนี้มาเนี่ย
เราคนนี้มาพันกิโล
ครับครับครับอ่าครับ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 โชเฟอร์ป่ะเนี่ย
อืมเอาเอาชนแก้วก่อนชนแก้วก่อน โอ้ผมมีพี่น้องไก่ครับปอผู้ใหญ่
เออเนาะเนาะเออเอาเอาเอา
<laughs> มางานลุงพลพันกว่ากิโล
มาจากทั้งว่าเชียงใหม่พุ่นละ
มาจากเชียงใหม่หมดได้เนี่ย
เดินทางมาไกล
เอฟซีลุงพลป้าลูกหลานปู่ปริจิตมาไก่
เอาลองมันก่อนเด้อเราทางพุ่นเป็นจังไหนมันกินแล้วมันเมากองแต้บ่
ฮะ
กองแต้บ่
ของแต้เอาเอาลองชิมมึงดู
จะเมาบ่ อ่าอ่า
<laughs> โอ้เดี๋ยวได้เสื้อพร้อมอ่ะเสื้อนี่ไว้แจ็คว่าเอาเอาเอาเสื้อก่อน
โอ้ มีเสือพร้อม
เสื้อนี่ของแม่เพชรสมรชัยพรเนี่ยนี่
โอ้เพชรสมร
เออผมเอามาให้นี่
โอ้ขอบคุณครับคุณแม่เพชรสมรครับ
ครับผม ครับ
อาลังเทือนแล้วก็ใจดีพี่กายนี่เรา
เออ
เอาเงิน ค่ากินเหล้า
ห้าร้อย
<laughs> ผมยังจำได้อยู่
ห้าร้อย ก็ยังจำได้เนาะ
อ่า อ่า
เออห้าร้อย
ปีนี้จำปาดงหมู่ห้าหมู่หกเอายักษ์เขียวมา
มีรถแฮนบ่
รถแห่
เออ
ห้าหมื่นห้าหมื่น
จ้างมาอะไรบัดไหน
จ้างมาห้าหมื่นครับ
จ้างมาหาหมื่น
จำไปแล้วห้าพัน
ไปไปจ้างกับไผไปจ้างกับไผจ้างกับ
จ้าง
กับผู้ใหญ่เมานี่บ่
จ้างเอาพ่อใหญ่เหมาจ้างเซ็นทางออนไลน์
จ่ายเขาเบิดหรือบ่เงินหาหมื่นนะ
จ่ายไปหาพัน ยังอยู่สี่หมื่นหา
สี่หมื่นหามาได้ใส่บัดเนี่ย
จักลอยน้ำอากาศนี่ละเอาเห็นบ่ได้ก็สิจำหน้าบ่จังซีนนั่นแหละ
เออเออเดี๋ยวลอยน้ำอากาศ เออเออเดี๋ยวเพื่ออีเมียเพชรสมรซอยคารถเฮีย
ครับ ครับครับครับโอ้ขอบคุณคุณแม่เด้อยังจำได้อยู่เด้อนี่คุณแม่นะปีที่แล้วก็ได้กินอ่ากินเหล้าด้วยอ่าค่า
เออ อืม เออเออเอา รถเฮียรถเฮีย เออได้เงินหาร้อยเด้อีแม่ให้ผมมาแจกให้หาร้อยเลย
ครับ ความสุขที่ซื้อน้ำภูมิปัญญาให้ก็มีความสุขก็ขอให้คุณแม่มีความสุข
เออ เออ
สำหรับปีใหม่เนาะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่
ครับ เออ
เดี๋ยวจะใส่ไปวันนี้เลย
ใส่วันนี้ได้ผู้ใหญ่เมาก็ให้แล้ว
เพราะว่า ผมทุกวันนี้เริ่มอายุมากขึ้นก็ต้องใส่สีสดใสหน่อย
ยังเหลือกำนัน
ฮะ
กำนัน
อ๋อเดี๋ยวมามามาอยู่
เออผู้ผู้ใหญ่คุณก็โทรหาผมอยู่นะ
อืมเพื่อนมาสิมาอยู่
อ่าตอนเย็นเดี๋ยวจะไปเจอกันเดี๋ยวผมชวนสวมาด้วยผมว่ามีมีสวมาเนี่ยสวเนี่ยทั้งวันมวลเออสวเกียวก็มาตอนเย็น
อ๋อสว สวเกียววะ อ๋อคู่หูเพื่อน
อืมอืมคู่หู คู่หูดูโอ
เดี๋ยวจะใส่ให้นะคุณแม่
อืมอืมใส่เลย
เดี๋ยวใส่ให้
เออตอนเย็นอ่าโอเคครับผม
เอออันนี้มาจากชะอำอันนี้ของฝาก
มาจากชะอำ อ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ก็บรรยากาศอ่าชาวบ้านจำปาดงผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าหมู่หกต้อนรับอ่า
ใส่สีสดใสหน่อยกลมเกลื่อนกลมเกลื่อน
เอฟ ซี ลุงพลเนาะหาลูกหลานพ่อปู่ปาริจิตเดินทางมากว่าพันกิโลนะครับเพื่อจะมางานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชพรุ่งนี้นะครับเนาะอ่านะครับ อ่าลุงพลก็ทำให้กับอ่าคนรู้จักกันทั่วโลกนะครับแม้กระทั่งอยู่เชียงใหม่ครับผมก็ยังมานั่งทานข้าวอ่าอยู่ที่จำปาดงครับผมเพื่อจะมางานพรุ่งนี้นะครับเนาะอ่านี่ครับ อ่าครับผม อ่าวางไว้ก่อนก็ได้อ่าโอเคครับผมนี่ก็บรรยากาศเลี้ยงอบอุ่นอ่าที่ อ่าชาวบ้านจำปาดงต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับนะ
มาตามเมือง
อ่าก็ติดต่ออ่ายังพ่อผู้ใหญ่
ไกลนะ
อ่าแต่ก่อนก็มี เอฟ ซี ที่ติดต่อหาผมนี่แหละ
ไปอยู่พี่น้องทั้งคนเหรอ
อ่า ให้มา ที่จำปาดงผมก็หาที่พักให้แล้วที่นี่กลับไปกลับไปที่เชียงใหม่
เราเคยไปอยู่ไปอยู่ สมัยเป็นบ่าวสำน้อยนะ เชียงใหม่
ก็ไปเล่าให้
ไปรับเหมางาน
ญาติญาติฟังแล้วก็ติดต่อมากับพ่อผู้ใหญ่ครับผมนี่ก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับมาจากเชียงใหม่เดินทางมากว่าพันกิโลนะครับเนาะวันนี้ก็มาทานข้าวที่จำปาดง
แถวหนองหอย
อ่ะนี่ครับ นี่ วันนี้ก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นชาวจำปาดงนะครับถ้า เอฟ ซี ได้มาสัมผัสอ่าที่จำชาวจำปาดงก็มีคนแต่คนน้ำใจดีนะครับเนาะต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับเนาะอ่ะนะครับ บ่เคยรู้จักกันจ้าเทื่อนะครับเนาะอ่ะก็มารู้จักกันนะครับเนาะอ่ะก็พ่อปู่ปาริจิตดลบันดาลให้รู้จักกันนะครับเนาะไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศต่างแดนก็ทำให้คนรู้จักกันนะครับเนาะอ่ะนี่ก็บรรยากาศเลี้ยงอบอุ่นนะครับเนาะมาถึงตั้งแต่เมื่อวานนี่อ่ะนี่ครับ อะไรโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ก็บรรยากาศครับผม เลี้ยงอบอุ่นนะครับเนาะเพิ่นก็มาเฮ็ดอันลาบ มาเฮ็ดรู้บ่ผมก็บ่เคยกินอ่าชาวเชียงใหม่นะครับเพิ่นจะกินแบบนี้ครับเนี่ย เพิ่นจะกินแบบนี้เขาเอิ้นหยังก่อนรู้รู้บ่ มันเป็นหอมๆไหม
ลู่ลู่ ลู่ลู่หอม
รู้รู้บ่เนี่ยอ่า
สุดยอดเลย
มันใส่เบิดก่อนคุณแนว
อันนี้กินอาหารเหนือเด้อ
นี่นี่เป็นเลือดครับนี่กินอาหารเหนือพุ่นอ่ะ
มาธรรมดาเด้อ
พุ่นอ่ะ
ในรอบศตวรรษ
โอ้ลู่ลู่
อืม
ลู่
เดี๋ยวเมื่อจะกินอาหารอีสาน
อืมสมพัก เออสมพัก
<laughs> เปลี่ยนกัน
อืมเดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่บ้านเปลี่ยนธุรกิจมาแล้วคั้นสมพักขายเดี๋ยวนี้
เมนู
อ่ะ พอผู้ใหญ่กำลังคั้นสมพักขาย อืมเดี๋ยวถ้าอยากอุดหนุนส้มผักเลยอ่าพ่อผู้ใหญ่คั้นสมพักขายเลยถุงละสิบบาทเก้าบาทเดี๋ยวนี้วันนี้หมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะคั้นสมพักเพิ่นว่าคั้นสมพักขายพ่อผู้ใหญ่ครับผมนี่ก็บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ ที่บ้านพ่อผู้ใหญ่เพิ่นก็ เลี้ยงต้อนรับอ่า เอฟ ซี ลุงพลที่มาจากเชียงใหม่นะครับเนาะอ่านะครับถ้าอยากมาอยู่จำปาดงก็มีแต่ความอบอุ่นแบบนี้แหละครับเนาะอ่านี่ครับ ก็บรรยากาศช่วงยามเย็นๆนั่งกินข้าวซะก่อนเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปกินโต๊ะจีนกันอยู่ที่นาลุงพลนะครับเนาะอ่ะก็ถ่ายบรรยากาศเลี้ยงอบอุ่นนะครับ ชาวบ้านจำปาดงต้อนรับ เอฟ ซี ลุงพล อย่างดีนะครับเนาะอ่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่หกก็มานั่งทานข้าวร่วมกันนะครับเนาะอ่ะโอเคครับผม อ่าครับบรรยากาศช่วงยามเย็นๆเดี๋ยวมานั่งทานข้าวเสร็จเดี๋ยวจะไปบ้านห้วยน้ำเที่ยงต่อนะครับเนาะเดี๋ยวจะเอาอ่าเสื้อไปให้ทาง อ่าห้วยน้ำเที่ยงแล้วก็จะเอา ไปหาแม่ปุ้ยอ่าคุณแม่เพชรสมรชัยพรนะครับ จากอเมริกาโทรศัพท์มาหาผมเพื่อจะเอาไป ให้แม่ปุ้ยนะครับเนาะอ่าเพิ่นเฮ็ดอัน ปนป่าครับอืมปนป่าปิ้งป่าเพื่อจะไปมื้ออื่นเช้าครับ ผมเอาไปให้พระเพิ่นว่าเออจังหันยังมาเช้านะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะเอา วัตถุปัจจัยไปให้แม่ปุ้ยกันครับเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเยี่ยมไปชมไปดูบรรยากาศทางบ้านห้วยน้ำเที่ยงกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย